น้ำมนต์มาทางนี้นะครับลงข้างหลังมาทางหลังองค์พ่อก็บันไดลงด้านหลังจะขึ้นด้านหน้าลงบันไดหลังเพราะมีน้ำมนต์ให้ท่านน้ำมนต์นี้มาจากวัดมงคลโคทวาสบางท่านบอกวัดหลวงพ่อ
ปทุมรัฐชาแนล วันนี้มาจอดที่ตลาด พลาซ่าครับ
ปานจริงนั้นคือวัดใดคือวัดมงคลโคทวาสซึ่งอยู่ในเขตตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสุพรรณของเราที่เอง โดยเฉพาะ ที่ว่าประวัติหลวงพ่อนี้ จะเล่าสู่กันฟังมันคงไม่แล้วเสร็จแต่ก็เป็นพระอริยสงฆ์ เหนือกว่ากายครับน้องเนี่ยอย่างติดเบาเกตปิวแล้ว อธิบายนะครับว่าเป็นเนื้อทองคำแท้นะกดเล็กๆเนี่ยนิ้วเงี้ยนะ มันจะแตะเข้าไปเอาลองกดลงดิลองดิลงดิเห็นไหม เข้าไหม ยังไม่เข้าเนาะ พอดีเป็นพอดี
ครับน้ำมนต์ด้านหลังเลยครับ
น้ำมนต์อยู่นี่นะ อ๋อเดินลง รูปหล่อนี้ครับสร้างในปีพุทธศักราช 2506 ท่านเคยไปที่โรงพยาบาลบางบ่อนะฮะท่านจะเห็น
ได้แล้วนี่
มณฑปหน้าโรงพยาบาลบางบ่อนี่ที่ประดิษฐานของท่านนะครับ
ได้แล้ว
ทำไมจึงต้องสร้างมณฑปตรงนั้นเพราะบริเวณเขตนั้นคือ
ถ้าไม่พอเดี๋ยวไปเอาถวายเพิ่ม
บริเวณเขตพิธีที่ใช้ที่ในการหล่อ หล่อองค์นั้นเลยใช้สถานที่นั้นสร้างมณฑปครอบแทนที่แทน
เราได้แล้วไม่ใช่เหรอ
และ
เราได้แล้วไม่ใช่เหรอ
อัญเชิญพ่อปานประดิษฐานอยู่ที่นั่น
เราได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ในปีพุทธศักราช 2506
อ๋อ
ปีนั้นตรงกับปีเถาะผู้ใดเกิดปีเถาะ 2506 มีบ้านที่ไปเกิดปีเดียวกันป่าเนี่ยปีอะไรแล้ว ยิ้มอย่างเดียว
ประธานน้ำพริก
ฮะ อังคารน้ำพริก
เมื่อวานมาซื้อ
น้ำพริกอะไรชอบน้ำพริกแมงดาชอบน้ำพริกมีไหมเนี่ยตอนนี้มีมา มีขายไหมนะ แต่แมงดาเป็นแมงดานา ที่มีกลิ่นชอบบางคนบอกเหม็นแต่เราชอบเพราะมันบ้านเกิดไม่ได้อยู่ทุกวันนี้คือลูกทุ่งแท้จริง นึกถึงน้ำพริกเนี่ยต้องมาทานอะไรไทยอะไรทุ่งนาอะไรที่ บ่อไอ้คันบ่อคันในคันนา
แกงเหลืองกินแกงเหลืองนี่หว่า
ฮะ
แข่งเรื่อง
แกงเรื่องไง
เป็นน้ำอะไรผักบุ้งลวกจิ้มหน่อยนะ
นี่ถวายนะครับเดี๋ยวถวายยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่เหรอ
เจ้าที่ให้ทานกันข้าวเช้ากันก่อน เดี๋ยวที่เอาทานอีกทีในช่วงเย็นเลยเที่ยงไม่มี
เที่ยงมี
นะมีก็ไม่ให้
เลี้ยงลูกชิ้นไง
100 บาท
องค์ละ100 บาทค่ะ
หมดแล้วประกันนะ
ไม่ออก
ขอบอกเลย
แล้ว
สร้างในปีพุทธศักราช 2553 เรียก
บูชาได้เลย
จับกาให้
ว่า
นะคะ
เจ้าของเดียว
รุ่นอายุครบรอบ
มีแค่ เดียวนะคะ
100 ปีในการมรณภาพจากหลวงพ่อโสธรที่มรณภาพลง
มาพริกมาพริกมาข้าม ป้าไปเอาน้ำมาสามแก้วสามขวด
100 ปี
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
กว่าจะขออนุญาตสร้างได้นี้ไม่ใช่ว่าขออนุญาตกันได้ง่ายนะฮะในการสร้างรูป
ข้างนี้ก็ขวางก็ไม่เนี่ย
นะครับ นั่งปกปลุกเสกโดยหลวงพ่อชาญตอนนี้ท่านมรณภาพแล้วนะครับเป็น คงจะเป็นชิ้นสุดท้ายหรือระยะสุดท้ายที่หลวงพ่อชาญนั่งปก
ดีแล้วน้ำอื่นเนี่ยเป็นเบาหวานน้ำ
ปลุกเสกนะฮะ
บูชาได้นะคะ
เปล่าดีสุด
เช่าบูชาได้นะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ขอโมทนาบุญนะครับจะทำบุญกุศลพ่อปานเท่าหนึ่งเท่าใดก็เรียนเชิญ
ไม่ได้เดี๋ยวแล้วไปเลยไม่ได้
เชิญเลยนะคะ
ไอ้น้องแก้วลองมาเช็ดไอ้ตัวนี้ให้หน่อยด้วยนะถ้าว่างเว้น เกี่ยวกับไอ้น้ำยาอะไรที่กรมศิลปากร ส่งไปให้อ่ะ ตามที่ทาองค์หลวงพ่อตอนนี้กดแล้วนะครับกดแล้วมันไม่ซับเข้าไปในองค์
วันนี้ขายแม่ค้าชาวบ้านยังไม่มาหรอกตลาดตอนเย็น
นะ เมื่อเรียนก็มาแกก็ยังมาทาเลย
คนละตัว
บูชาได้เลยนะคะองค์ละ100 บาทค่ะ
ไอ้นั่นเขาไม่ทาแล้ว
ใช่เนี่ยเอาไปบูชาได้เลยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ไอ้พอ ไอ้นั้นเขาไม่ทาแล้ว ที่อยู่บนดนั้นเขาไม่ทา
แล้วนะคะ บูชาได้นะคะบูชาได้เลยนะคะองค์ละ100 บาท
ตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตอธิษฐาน
สีพึ่งอ่ะต้องให้พี่กรณ์ไปเอาแล้วที่มณฑปอ่ะ
ขอเจ้าบุญญาณมี
เดี๋ยวมาทาน
สีพึ่งของวัตลี
หลวงพ่อปานประทานพรให้กับ
มันทองแปะไม่ติดแล้ว
บูชาได้เลยค่ะ
บรรดาศิษยานุศิษย์หรือว่าผมขออนุญาตเรียกท่านว่าศิษยานุศิษย์หลวง
แล้วไปจัดการเลยนะ
เชิญเลยค่ะบูชาได้นะคะเอาองค์
พ่อปานกันนะอย่าได้โกรธเลย
ถ้าลงสีพึ่ง
ไหนคะเลือกเลย
ว่า
อย่างเดียว
ค่ะ
สละตนสละ
ทอง
อันนี้
กาย
แปะไม่ติด
ก็จะ
นะฮะมาน้อม
มีเสียงหน่อยนะคะลองเขย่าเขย่ามีเสียงนะคะเสือ
รับ น้อมนำบารมีองค์พ่อปานเป็นศิษย์หลวงพ่อปานแล้วก็มีพ่อปานที่เหนี่ยวทางใจทุกวันนี้ เพราะท่านเป็น
บูชาได้เลยนะคะ
พระอริยสงฆ์ นะพระอริยสงฆ์
กินกันไปก่อน
ทั่วประเทศไทยจะรู้จัก
เรื่อง ตก
นะครับ ของเขาว่าหลวงพ่อปานนี่มีหลายจังหวัดนะมีหลายจังหวัด แล้วบอกว่าหลวงพ่อปานบางบ่อก็คือ
ลองต้องเอาไว้รถคันนี้มั่ง
ใน วัตถุมงคลนะครับเขาจะเน้นว่าวัด
เพราะว่าไม่งั้นนะเขาวิ่งตาม
บางเฮียนะฮะตอนนั้นก็เรียกว่าวัดบางเฮียคือวัด
ไว้ไม่ต้องเยอะก็ได้ไว้
มงคลโคทวาส
5 องค์อย่างละ5องค์
มาเปลี่ยนชื่อวัดบางเฮียคลองด่านหรือวัดบางเฮียนะครับ
แล้วเราก็จำไว้แค่นั้นน่ะ พี่ตีเหรอ
ก็ คือรัชกาลที่ 5 เสด็จพ่อได้ตั้งฉายานามวัดใหม่ว่า
เชิญบูชาองค์ได้นะคะ
วัดมงคลโคทาวาสอำเภอเมื่อก่อนอำเภอบางบ่อเขาเรียกว่าอำเภอบางเฮีย
มีบูชานะคะ องค์ละ100 บาทค่ะขึ้นทำบุญก่อนก็ได้ค่ะแล้วแต่ค่ะ
และก็ รัชกาลที่ 5นะครับตั้ง
บูชาได้นะคะแม่ค้าขายนะคะ
ชื่อของอำเภอใหม่เป็น บางบ่อ
พ่อค้าแม่ค้าเชิญได้เลยนะคะ รองเท้าก็ไม่ใส่ถุงเท้าก็ไม่ใส่ อาจารย์จะอยู่ถุงเท้ามาอยู่แล้วเนอะ
คนฟิลิปปินส์เขากินข้าวไม่มีพริก
ขมลหยิบได้เลยนะคะ
จานเบอร์เบอร่ากินหมดผมกินได้สองคำไม่ไหว
บูชาองค์หลวงปู่ปานได้นะคะ
ไม่ได้เลย เขาหย่อนร่างมาเราประมาณ40 ปี50 ปี
มารอเหมือนกันนะเว้ยถ้ารอลากนะเว้ย
เป็นประเทศที่หนักกว่าเจ้าวาลงมาหลัก
บูชาได้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ
แม่คนหล่นโลก
บูชาได้เลยนะคะมีอยู่2 รูปแบบนะคะองค์ละ100
ก็ไม่สุ่มกับเนื้อ
บาทค่ะ
ตอนนี้เรายิบลานก็หนักมาเตะ300,000ถึงมาเป็นไทย
ขึ้นไหว้พระก่อนได้นะคะ
ของเราเด็กมันไม่เคยมีหลุมกัน บ้านเราเวลาประชุม บ้านเราประชุม ช่วยหน่อยมานั่งให้เต็มนั่งให้เต็มหน่อยเก้าอี้
เชิญค่ะเชิญบูชาได้นะคะ
การเข้าหล่อนเลยนะเก้าอี้ตั้ง 300ตัวมาพันว่าคน
เลือกค้าขายได้เลยนะคะ
ก็มีเส้นของเราเนี่ยเขา
บูชาได้นะคะองค์ละ 100 บาทค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นร้าน
รุ่นมรณะ
แกงใต้
เป็นโดมเนี่ยนะ
100
ภาคใต้ครับนะฮะ
กลับบ้านไปหล่อนเลย
บวชรองบวชรอง
ไปกับเตหล่อนเลยคนมันมา
นะฮะบวชรอง
เนี่ยลาดนี่คนเต็มเลยครับ
แต่ตอนนี้บวชรองอยู่ป่าไม่ทราบ
ค้าขายได้เลยนะคะ
นะ นี่ จังหวัดใดครับเนี่ย
ตัวผมเนี่ยไปเนี่ยใจมันถึง
ลองที่คำถามที่ว่า
คำว่ากลัว
เชิญเลยค่ะบูชาได้
อยู่จังหวัดไหน
ป่าท่า
นะคะ
ภาคใต้
นี้เข้าใจถึงก็ยังข้องเอิญก่อยวายเล็กน้อยมั้ง
100นะคะ ค้าขายนะคะ
มันมองข้ามมันนั่นแหละ
โอ้ยนครนี่ทีนี้นั่งนี่นิ่มแถวเลยนคร
เฮ้ยไปได้ไหมเนี่ยโจรเนี่ยมาแต่เมืองไม่เกิดตัวไม่เกิดตัวเด็ก
ประหลัดของเราก็ยังคนนครศรีธรรมราชทั้งสองเลย นะ
ก่อนวัน
นครพนม ไปที่อื่นเลย ตอนนครพนมไปที่แล้วเลยไปที่อื่นแล้วไปเลย
ห้องน้ำมันไกลเปล่าเดี๋ยวเราไปป้ายหน้าก็ได้
ห้องน้ำเดินประมาณครึ่งกิโล
เพราะว่าห้องน้ำมันไกลไปป้ายหน้านะ
นครศรีธรรมราชอำเภออะไรฮะเนี่ย
ร่อนพิบูล
ฮะ
ร่อนพิบูล
วันพี่บู
เนี่ยเอารู้จักอะไรใช่ไหมเนี่ยวัดร้านเนี่ย
รู้จักร่อนพิบูลผมจะหวังไง
สว่างท่านประหลัดพลสว่างนี่รอพิบูล
ร่อนพิบูล
อำเภอติดกันเนี่ยตรงอำเภอสองอำเภอเนี่ย
ห่างกันตั้ง100 โล
เป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้คือ เป็นเมืองชาวพุทธ
อ๋อเป็นจังหวัด
อะไรเนี่ยมีการลองชิมด้วยซื้อไม่ซื้อขอลองชิมหน่อย
แล้ว
แหม เป็นไงเผ็ดหน้าตาแดงเลยทีนี้
ยังใต้เด็ก
กินมันได้เลยถ้ากินมันได้เลย
ปทุมรัตต์ชาแนลนะขอจบคลิปนี้นะครับ
บูชาได้นะคะเข้าไปบูชาได้นะคะ